ครับผมก็กราบสวัสดีครับผม อยู่ผมอัมพอลโลนะ อ่า วันนี้ยามเย็นนะผม ก็ อย่างอื่นเลยคลิปนี้ขอขอบคุณพี่หลิวที่เป็นสปอนเซอร์ให้นะครับผมสำหรับเบาะเวฟร้อยยี่ห้าปาดบางสีแดงนะครับผม อ่า ครั้งนี้ผมก็จะมารีวิวเบาะพี่หลิว อืมเหมือนเดิมนะผม นี่ก่อนจะไปรีวิวเบาะพี่หลิวรีวิวรถก่อนดีกว่า ครับผม เวฟร้อยยี่ห้าคันใหม่ของช่องเรานะผม นี่เลย เดิมๆเลยครับผมซื้อมากะมาทำใหม่ทีนิดนะ จริงๆผมมีคันนะคันแดงแต่ว่าส่งไปทำก็ใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวรอดูได้เลย แต่สำหรับคันนี้นะผมเพิ่งซื้อมาสดๆร้อนๆเลย ได้ไม่กี่วันเองนี่ครับ ได้ทำมาทำการก็ เดี๋ยวรอล้างนะครับ อันนี้จะเอาเบาะไปปาดมานะคือปาดไว้กับพี่หลิว พี่หลิวเบาะซิ่งโคราชนะครับผมก็ขอบคุณพี่หลิวมากสำหรับเป็นสปอนเซอร์ใน เบาะนะครับผม อืมนี่เลยดูเลยปั๊มแท้เดิมๆนะผมนี่เลยครับผม ปั๊มล่างเดิมสภาพเดิมทั้งคันครับเดิมๆมาเลย นี่ ภาพเดิมๆมาเลยครับ อันนี้ก็ชุดสีนี้เพิ่ง <laughs> ไปเอาของอันเก่ามาใส่นะผมเพราะว่าของสีน้ำเงินที่ติดรถมามันแตกไปแล้วเลยเอาอันนี้ใส่ไปก่อนนะผมนี่เลย มา เป็นไงครับ เดี๋ยวรอดูได้เลยว่าติดตามได้เลยว่าจะเป็นไงครับคันนี้ แต่ว่าคลิปนี้มาดูเบาะพี่หลิวกันดีกว่า นี่ครับผม เห็นไหมเป็นสองตอนครับผมเป็น ปาดสองตอนไม่เอาโลโก้นะปกติจะมีโลโก้คำว่าหลิว ตรงนี้นะผมนี่ตรงนี้ด้วย แต่ผมสั่งไม่เอาโลโก้นะผมเพราะคันนี้ผมจะมาปั้นแบบเป็นสไตล์แม่บ้านใช้งานนะครับผมก็ ไว้ให้น้องให้อาที่บ้านใช้งานนะนี่เปิดเบาะดูเลย นี่ นี่คือสติกเกอร์ที่ติดมากับเบาะนะครับผมนี่ผมเอาไปปาดมา ครับพี่หลิวเขาก็ โอ้เปลี่ยนฟองน้ำให้นะครับผมเพื่อจะได้นุ่มกว่าเดิมนี่คือ ดูงานพี่หลิวนะ โห สวยนะครับผมเบาะพี่หลิวของโคราชนี่คือสุดยอดแล้วผม อ่ะเดี๋ยวปิดเบาะกันปิดได้ไหมเนี่ยโอเคปิดได้แล้วครับผม นี่ เบาะสองตอน ของเวฟหนึ่งสองห้าไอนุ่มมากนะผมนี่ กดปุ๊บ เด้งกลับคืนไม่ยุบนะครับผมนี่ ฟองน้ำที่ดีต้องกดไปแล้วไม่ยุบนะครับผม นี่เด้งกลับคืนเห็นป่ะอ่า ดูทรงรวมๆก็ใช้ได้นะครับผม เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะอาจจะไปจัดชุดล้อใหม่นะ ชุดล้อนี้มันกำเกินไปนะสายแว้นสายซิ่งอย่างเราครับคงไม่ได้อะนะ เออเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปจัดชุดล้อใหม่นะเดี๋ยวให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆช่วยดูหน่อยครับว่า สีน้ำเงินดำนี่ <laughs> มันจะเข้ากับล้อสีอะไร ก็พรุ่งนี้เดี๋ยว รอชมไม่ก็วันมะรืนนะผมอาจจะลงคลิป แต่วันนี้ก็ลงคลิปนี้ไปก่อนนะอ่า ก็ต้อง ผม ต้องกราบขออภัยสำหรับคลิป บางคลิปนะผมที่มันไม่สมบูรณ์นะครับผม เช่นแบบว่า คลิปที่ผมพยายามตัดต่อแล้ว พอผมตัดต่อได้ไม่ดีพอนะผมแล้วก็ ไอตัดต่อไม่ดีพอ <laughs> ไม่เท่าไรนะผมพอผม render คลิปออกมานะผมคลิปมันกลายเป็นสั่นไปเลยครับผมมันสั่นแล้วแบบไฟล์มันเสียมันหายนะผมผมก็เลย จงใจอัพแบบนั้นไปเพราะว่ากลัวคลิปไม่มีนะครับผมสำหรับคลิป เวฟร้อยสิบ แอล อี ดี นะผมก็ขออภัยด้วยนะผมเดี๋ยวผมจะ เปลี่ยนโทรศัพท์ในการตัดต่อนะผมเพราะโทรศัพท์ของผมเครื่องที่ใช้ถ่ายนี้มันแบบว่า มันยังไงไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจนะผมผมก็ใช้ได้มาไม่กี่เดือนเองแต่ว่า มันกลับกลายเป็น ตัดแล้ว ตัดแล้วแบบว่าพอ render ออกมาคลิปมันกระตุกนะครับผมเดี๋ยวผมขออภัยด้วย คลิปต่อๆไปนี้ผมอาจจะไม่ได้ตัดต่อนะครับผมอาจจะเป็นถ่ายแบบ real ๆถ่ายแบบสดๆเลยนะผมเพราะว่าตัดต่อมาแล้วคลิปกระตุกมันก็ดูอึดอัดอะเนาะ ผมก็อึดอัดเหมือนกันนะผมก็ต้องขออภัยด้วยครับผม อ่ะก็ ใครสนใจเบาะพี่หลิวครับผม ส่งมาปะได้เลยครับผมที่เฟซพี่หลิวนะเดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อเฟซไว้ข้างใต้คลิปนะผมเพราะถ้าเอาคลิปนี้ไปตัดต่อคงจะกระตุกเหมือนกันนะครับอืม นี่ เบาะสวยครับราคาถูกครับไปสอบถามราคากับพี่หลิวเลยครับผมเริ่มต้นที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมมีผ้าเบาะสีน้ำเงินสีดำแล้วก็สีแดงนะผมสีแดงสวยมากผมแนะนำเลยครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะผมให้ผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมก็ขอบคุณมากครับ